ปิ๊บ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 
ครับ เอามาฝากคุณตาด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ เราก็มันพอดีอยู่สวนเรามีเพิ่มมาอีกเชือกหนึ่งนะคะ เราก็มาแบ่งให้
เอามาให้คุณตาด้วยนะครับ
คุณตาให้น้องให้พี่ช้างเราด้วยนะคะ
ก็ดียานี่ครับ
ให้ตาป้อนก็ได้
เอาเลยค่ะก่อนเลย
เออ
ขอบคุณ FC มากๆนะคะ
เก็บ
แบ่งปันกันเนาะ ให้สองสาวกินด้วยให้คุณยายเรากินด้วย อันนี้คุณยายชื่อคุณยายอะไรคะ
กัญญา
คุณยายกัญญานะคะ คุณยายกัญญา คุณยายกัญญา เราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่าเราไม่กล้าเข้ามานะคะ
มา นี่ละอันไปพุ่นนั้น บ่เว้ามันเขาเสียงมัน เจ็บ แม่ ดี ยัง
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
เจ็บเร็วเจ็บ โอเค
ดูทางนู้นขอแล้ว เดี๋ยวนาตยาก็ขอแล้ว เดี๋ยวรอก่อนนะนาตยา
มาเจ็บ
เดี๋ยวให้คุณยายกัญญากินก่อนนะคะ คุณยายกัญญานะคะ อยู่กับเรานะคะ มีทั้งหมด3เชือกนะคะ อยู่สวนช้างนะคะ อยู่สวนช้างไทยทองเทพประสิทธิ์นะคะ
แวะมาได้นะครับ
เมื่อวานเห็นฝรั่งว่ายังนี่ก็ ลูกพี่น้องโตบ่ เป็นยางมากยางเลยเจ็บ
วันนี้ช้างของเราสามเชือกได้กินกล้วยหวานๆนะครับขอบคุณมากนะครับ
ของช้างก็ของ
PFC นะครับที่ส่งคะแนนมาให้นะครับ
เอซี่
มาให้ซื้อกล้วยให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ
ของเอซี่ ขอบคุณมากๆนะครับ
สามเชือกของเราก็ไม่ได้กินกล้วยนานแล้วครับตั้งแต่สวนปิด ตั้งแต่สวนปิดนะครับ
เป็นปีตอนนี้มีอีกแล้ว
ตอนนี้ก็น่าจะปิดยาวอีกแล้วครับ
มันตาชื่อว่าถึงใหญ่ญี่ปุ่น
มันเขาโทษใส่กันว่าสิเอาสร้างไปโฮมกัน มันคันโฮมกันนี่เขาเบิ่งคนเดียวได้ อันนี้มันอยู่คนละมองเลย
มันแลนสองข้างมาตาเนาะ
มันก็ ต้องคอยภายในเก็บทองมันก่อนกันนี่
ค่ะเดี๋ยวเราไปรอ
ทางนึง
ตาวันมันเจ็บของ
ดูพี่นาตยากับแม่วาสนากันต่อนะคะ
ยื้อ นั่นแหละก็เลยกินก็กินยากๆได้
เดี๋ยวป้อนให้คุณยายเสร็จก่อนนะคะ
จักว่ายาหยังเออยาหยังยาพื้น
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะคะ FC นะคะ ที่ส่งคะแนนมาให้เราซื้อกล้วยให้ นาตยาและวาสนานะคะ นาตยาจะกินขอบคุณค่ะเอาล้อรถมาแลกไหมเอายางรถแลกไหม มาแลกไหมยางรถแลกกับกล้วยแลกไหมนี่แลกไหมแลกยางรถไหมเอายางรถแลกไหมให้ไหมให้ยางรถไหมนี่ให้ห่วงยางไหมให้ห่วงยาง
แม่แม่ แม่
ให้ห่วงยางไหมไม่ให้เหรอ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้สาวๆเราได้กินกล้วยกันนะคะป้อนป้อน เราต้องป้อนนะคะ ไม่ป้อนเดี๋ยวแย่งกันนะคะ ถ้าเทให้เขาเลยเดี๋ยวแย่งกัน อันนี้คุณพ่อเอาไปเก็บไว้กินพรุ่งนี้ตัวเขียวๆนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ไม่ได้กินกล้วยนานแล้วครับสองสาว
อันนี้พ่อไปเก็บพรุ่งนี้ก่อนให้มันสุกก่อน เดี๋ยวต้องแบ่งนะคะ ถ้าว่าไม่แบ่งเดี๋ยวจะแย่งกันนะเดี๋ยวให้ยายกินด้วย
แม่ก็บีครึ่งก็ได้
ค่อยๆเคี้ยวมีเยอะค่อยๆกินขอบคุณมากๆนะคะ
เมื่อกี้
สาวๆเราได้กินกล้วย
เราก็ได้ไปแบ่งให้คุณตาด้วยนะคะ
เนี่ย <laughs> ยังมีมาถาม
คุณตาที่ว่า
ยายอีก ค่อยๆเคี้ยวอย่าตะกะ
อยู่ด้วยกันนะคะเพราะว่า เราก็ไม่กล้าไปถ่ายของเขานะคะ
เห็นไหมมันร่วงเห็นไหม
เพราะว่าเวลาคุณตาเขาไม่อยู่นี้เราก็ไม่กล้าไปถ่ายนะคะเพราะว่าคุณตาเขา
ค่อยๆกินนั่นถ้ามีเยอะแล้วเขาจะเล่นนะคะ ถ้าเห็นเยอะแล้วจะเล่น
บางวันคุณตาเขาไม่อยู่คุณตาไปทำธุระอย่างนี้นะคะเราก็ไม่กล้าถ่ายนะคะ
กันแบบไม่ค่อย ค่อยๆกิน อย่าเหยียบยายอย่าเหยียบสิมันยิ่งแทง
ก็วันนี้ก็พอดีเห็นคุณตาอยู่บ้านนะคะ
ค่อยๆกิน
ก็เลยได้มีโอกาสเอาไปให้เอากล้วยไปแบ่งให้ ด้วยนะคะ
เดี๋ยวถ้าว่านี่มัน ค่อยๆกินนะยายยายเหยียบทำไม ค่อยๆกิน เห็นเยอะก็เล่น ถ้าล่วงอันน่ะน่ะ ดูยายนะถ้าว่าให้เป็นลูกก็ไม่ค่อยอยากจะจับกินนะจะเอาเป็นหวีดู เอาไปปอกเปลือกอีก <laughs> ยายอะตะกะนี่ค่อยๆกินสิเห็นไหมเนี่ยถ้าอย่างนี้ยายก็ไม่กินนะ ถ้าปอกแล้วก็ไม่ค่อยกิน เสียดายของนี่คือ
ถอยมาเร็ว ดันไป
เทให้เขาไม่ได้นะคะ
ถอยมาก่อนแม่
ถ้าเทแล้วไปถ้าเทแล้วจะเหยียบเล่นเลย ต้องป้อนทีละหน่อย แซ่บบอ แซ่บค่ะบอ ขอบคุณค่ะสวยๆแล้วขอบคุณค่ะที่สวยๆวางก่อนค่ะวางห่วงยางก่อน ห่วงยางอะวางก่อน <laughs> ไม่ยอมวางนะคะห่วงยางคู่ใจ ไม่ได้ให้เล่นนานแล้วนะคะเพิ่งปล่อยให้เล่นนี่แหละค่ะ แต่ว่าเล่นต้องดูด้วย นี่ กินล่วงแล้วก็ บ่เอาได้บัดนี้หันด้วยไดร่นบ่กินได้ยาย นี่ว่ะ
แม่บี้เคิงให้แหม่ บ่ซั้นเฮ็ดเหี่ยบ่กินเด้บัดนี้ ก็ต้องขอขอบคุณ
นั่น
ก็
นั่นเบิ้งคือกินจังซั่น
ขอบคุณ พี่ดี้แล้วก็พี่
กินดี
ต้องขอขอบคุณพี่ดีแล้วก็พี่
เบิ่งนิสัยเขาเป็นยังสิเบิ่งพ่อ
กุลธิดาด้วยนะคะ ที่ส่งคะแนนมาซื้อกล้วยให้
ถ้าล่วงแล้วไม่กิน
พี่นาตยากับแม่วัฒนาของเรานะคะ
ถอยถอยถอย
ก็อันนี้ก็เรา จะมี ถุงที่ยังไม่สุกด้วยนะคะ เดี๋ยว คุณพ่อกับคุณแม่ก็เก็บไว้ให้กิน แม่พรุ่งนี้อาจจะสุกไหมหรือว่าเมื่อลืน
ก็ให้กินเรื่อยๆอะค่ะ
ก็หวีไหนสุกก็เอามาให้กินนะคะ เพราะว่าเราก็มีถุง สุก ได้ถุงได้แบบสุกแล้วก็แบบไม่ เขาเรียก
เขียวเขียว
เขียวๆอะค่ะ ใกล้ๆจะสุกแล้วนะคะ เรามาบ่มอีกนิดนึงก็จะสุกนะคะ แต่เขาไม่ใส่แก๊สใช่ไหมแม่
ไม่ให้มีจะถามแล้วแต่ถามก่อนกินแล้ว
ไม่ให้กินกล้วยที่ว่าเขาบ่มแก๊สนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดอันตรายนะคะ
ของอยู่
แต่ท้องอืดบอก
อันนี้ให้พี่ไม่เอาละ ไม่เอา อย่าแย่งกันมีเยอะอยู่ค่อยๆกิน
เอาว่างก็ได้ดอกรอรถนะนะ
วางยางก่อนมา
ยันแต่เขาแย่ง ห่วงมากเลยนะคะ พี่นาตยา อาบน้ำนี่เขาก็ต้องถือไปนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณพ่อ แอบถ่ายให้ดูนะคะ ตอนไปอาบน้ำนะคะ เมื่อกลางวันนะคะเขาร้อนนะคะ อากาศตอนกลางวันร้อนมากเลยนะคะ เอาไป พาพี่นาตยาไปอาบน้ำนะคะ เขาก็ถือ ยางรถนี่แหละค่ะ ถือไปด้วย แล้วก็แบบห่วงมากเลยค่ะ คุณพ่อจะเอาก็ไม่ให้คุณพ่อเอานะคะ
พ่อมีหยาเหลือบอหยามาแก้มแน่เร็ว นะคะกินหญ้าแก้มกับแก้มก่อนกับแก้มก่อน นาตยาต้องกินกล้วยกินหญ้าด้วยก็จะมีกับแก้ม หญ้ามาให้กินแก้มด้วยแล้วหวานหวาน อันนี้เอาใครจะเอา หมดแล้วเดี๋ยวกินหญ้าด้วย มันหวานเกิน หญ้าด้วยเอากินหญ้าแก้มก่อน แก้มกับแก้ม หญ้าแก้ม ไม่มีใครสนใจหญ้าเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินอีกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกิน
แซ่บบ่ แซ่บบ่จ้า
นาตยาแซ่บบอ คุณยายไม่ยอมให้แบ่ง
เฮียแล้วนะแม่
คุณยายไม่ยอมให้แบ่งเลย เห็นไหมล่วงแล้วก็ไม่กินเอาไหมล่ะล่วงอะกินไหมเนี่ยล่วงอะ เก็บกินนะ อร่อย หมดแล้วแต่เห็นไหมถ้าร่วงอะไม่ยอมจะกินนะหมดแล้วเดี๋ยวกินอีกพรุ่งนี้น่ะเห็นไหม ถ้าร่วงไม่กินนะจะเอามันหมดแล้วคุณยาย อันนี้กินตัวที่ตัวเองทำร่วงที่เมื่อกี้เนี่ย เนี่ยทำร่วงเมื่อกี้กินป่ะ กิน น่ะไม่เอาเลยพ่อ เอาทำร่วงเมื่อกี้นะก็ยายทำร่วงเมื่อกี้เก็บเอา หมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กินอีกนะ ก็หมดแล้วนะคะ2 ถุงก็เลยอีก2 ถุงใหญ่นะคะเดี๋ยวรอให้มันสุกเราก็จะทยอยให้กินนะคะเพราะว่ามันดิบอยู่กินเยอะก็ กินหญ้าไปกับแก้มเด้อ
พ่อ
ก็ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
อาตยาขอบคุณค่ะพี่ๆแล้วขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยังไงฝากติดตามฝากกดไลค์กัดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะพวกเราชาวช้างนะคะ
ขอบคุณมากนะคร บ
สู้ๆนะคะ <laughs> โควิดมารอบ2จะหายง่ายหรือเปล่ายิ่งมาใกล้พัทยาด้วย <laughs> รอ
ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับค่ากล้วยวันนี้นะครับ คะแนนนะครับ ที่ส่งคะแนนมาให้ซื้อกล้วยให้น้องนาตยาแม่วาสนานะครับ
วันนี้ได้กินหวานๆนะคะหวานทั้งอ้อยช่วงเช้าก็มีอ้อยให้กินนะคะช่วงบ่ายๆก็มีคะแนน FC ที่ส่งคะแนนมาให้เราซื้อนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ก็
ค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ
นาตยาบ๊ายบาย
บางคอมเมนต์หนูอาจจะเข้าไปตอบไม่ได้นะคะ
บ๊ายบายสวยๆลูก
ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจพวกเรา ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่ดี้แล้วก็พี่กุลธิดามากๆเลยนะคะ ที่ส่งคะแนนมาให้ สองสาวของเรานะคะ ก็ <laughs> ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ นอกจากคำว่าขอบคุณนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจพวกเราที่อยู่ข้างๆพวกเรานะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ